วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการถ่าย น้ำมันเครื่อง มอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเองครับ ประหยัดตังค์เยอะเลยครับ และก่อนอื่น เราก็เตรียมอุปกรณ์ เอาผ้าปูแบบนี้ครับ อุปกรณ์จะได้ไม่เปื้อนและไม่หาย สิ่งแรกคุณต้องมีกุญแจบล็อกกุญแจและคีม เพื่อเปิดฝาน้ำมันข้างๆเครื่องครับ และก็น้ำมันนะครับ และที่ขาดไม่ได้ ต้องหาถาดมารอง หรือกระแป๋งแบบนี้ตัดครึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งรถของผม มันจะเป็นเครื่อง200ซีซี ต้องใช้น้ำมัน 2 ขวด แต่ไม่หมดครับ 1.5 ลิตร คือ 1 ขวดครึ่ง เอาละครับ เดี๋ยวเราไปต่อ เราก็มาเปิดตรงฝาที่เราจะกรอกน้ำมันเครื่องใส่ลงไปนะครับ อันนี้เราเปิดรอไว้เลยครับ เล่นซะน้ำมันเก่าเลยครับ ผมตั้งไว้ 1,500 โล แต่ทีนี้ผมขับเกินยังไม่มีเวลาถ่าย เนี่ยครับ มาต่อกันเลยครับ หลังจากนั้น เราก็เตรียมกุญแจมาขัน เพื่อระบายน้ำมันเก่าออกครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ รถแต่ละยี่ห้อ ลักษณะของตำแหน่งที่เราจะถ่ายน้ำมันมันจะไม่ตรงกันนะครับ และน็อตก็อาจจะคนละเบอร์ได้ครับ ต้องคอยสังเกตเอานะครับทุกคน จริงๆผมอยากจะแนะนำให้เป็นประแจกอกแกก ที่มีบล็อกแบบนี้ครับน็อตมันจะไม่รูดครับ ถ้าหากเป็นประแจแหวนธรรมดา น็อตอาจจะรูดได้ครับ โอ้โหเล่นซะน้ำมันดำมากเลยครับทุกคน เพราะว่าผมขี่เกินกิโลที่ตั้งไว้ครับ ผมตั้งไว้1,500 โล แต่ผมซัดไปเกือบ 2,000 โล อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ต้องคอยเช็คน้ำมันเรื่อยครับ ระหว่างนี้ เรารอน้ำมันเก่า มันออกมาให้หมดก่อน เราก็เจาะน้ำมันใหม่ เปิดฝารอไว้เลยครับ ซึ่งรถของผมมัน200ซีซี มันจะต้องใส่ น้ำมัน 2 กระปุก เอ้ยไม่ใช่ครับ จะต้องใส่น้ำมัน 1 กระปุกครึ่ง แต่ผมซื้อมา 2 กระปุกครับ เพราะว่าเครื่องมันใหญ่นิดนึงครับ และอีกอย่าง ใช้น้ำมันแทนน้ำนะครับ หมายถึงที่หม้อน้ำครับ จะดึงน้ำมันออกไปพักที่หม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนครับ รุ่นนี้จะไม่ต้องเติมน้ำเปล่าครับ จะดีตรงนี้ครับ แล้วอย่าลืมเช็ค ที่รูน็อตที่เราขายนะครับ รุ่นนี้มันจะมีแหวนซับน้ำมันแล้วก็มีตัวกรองอยู่ข้างใต้ครับ บางรุ่นอย่างที่บอกครับ จะไม่เหมือนกันครับ พยายามดูแล้วใส่ให้ครบนะครับทุกคน ไม่งั้นน้ำมันอาจจะรั่วได้นะครับ หากเราประกอบหรือใส่ไม่ครบให้ละเอียด ต้องเช็คอย่างให้ละเอียดเลยครับ ย้ำต้องละเอียดเลยครับ แล้วเราก็นำน็อตมาขัน เข้าให้แน่นนะครับ ต้องเช็คให้ละเอียดนะครับ อย่าลืมนะครับตรงข้อนี้ มาต่อกันเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเมื่อน้ำมันเก่าได้ออกหมดแล้ว เราก็มาขันน็อตเข้าครับ เมื่อเราขันน็อตข้างล่างเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำมันใหม่มากรอกฝั่งตรงข้ามครับ คันนี้ จะกรอก1ขวดครึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มันใหญ่ และอีกครึ่งลิตร มันจะดึงน้ำมันไปที่หม้อน้ำครับ แทนน้ำเปล่า มันจะวนเวียนเป็นระบบระบายความร้อนอยู่ตรงนี้เลยครับ ซึ่งข้อดีของมันไม่ต้องมาพะวงว่าน้ำหม้อน้ำจะแห้งครับ เพราะมันจะดึงน้ำมัน แทนน้ำเปล่าเลยครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้ว เราก็เตรียมปิดฝาครับ โดยการนำคีมปากแหลม มาบิดฝาตรงนี้ให้แน่นครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ ว่าน้ำมันดึงขึ้นไปแบบไหน ที่ว่าแทนน้ำเปล่าครับ เนี่ยครับมันจะดึงน้ำมันมาที่ oil cooler ซึ่งลักษณะมันจะคล้ายหม้อน้ำครับ ตรงนี้ก็เลยไม่ต้องดูเรื่องน้ำเปล่าครับ สบายใจได้เพราะใช้น้ำมันแทนน้ำเปล่า และก็จบการถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองครับ และเราก็จดหลักกิโลไว้ครับ ครั้งต่อไปเราจะได้กะระยะได้ เนี่ยครับ ประหยัดเงินไปหลายร้อยนะครับ ลองทำดูครับ ไม่ยากอย่างที่คิด